สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะ ก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ก็อยู่ชั้นบนสุดเลยนะ คือชั้น 4 แล้วก็เจอกับร้านทุกอย่าง10บาทเหรอน้องฟิว
แต่น้องฟิวเจอของ
ที่นี่เขาขายอะไรอ่ะฟิล์ม
ขนมโบราณใช่ปะ
10 บาท
ขนมแบบรุ่นฟิล์มตอนประมาณ 4-5 ขวบนี่เจอลูกอมที่จริงอ่ะน้องฟิวมองเป็นไอ้นี่เปล่าน้องฟิวจะเอาแหวน น้องฟิวเลยเอาลูกอมไปด้วย อ่ะน้องฟิวเลือก
เพราะว่าจะเอาไปเล่นน้ำไงเป็นแหวนเล่นนะพอกดที่แหวนปุ๊บจะกลายเป็นเงือก เป็นหมึกล่องหน
น้องฟิวเล่นเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
พี่อะเคยเล่นตอนนั้นไปศูนย์วิทยาศาสตร์ไงเป็นหมึกสีน้ำเงินใช่ไหมพอโดนที่เสื้อแต่มันก็หายไปเอง
นี่เลยพ่อจะบอกว่าชิ้นนี้นะตอนพ่อเด็กๆนะพ่อชอบกินมากเลยนะครับเอาไปดู
ครับแม่ค่ะ
อันนี้ฟิล์มก็ชอบกิน
อยากกินอะไรก็ซื้อไปเถอะ
น้องฟิว เดินมาฟัง จะเอาอะไรอีก
ตอนเด็กๆเราชอบเล่นมาก อันเนี้ย เดี๋ยวค่อย
น้องฟิวได้อะไรบ้าง
แบบมีหลายอย่างมากขนมทั้งนั้นเลยอ้าวเขาบอกว่าทุกอย่าง10 บาททำไมอันนี้มี25 บาทด้วยเหรอ
ต้องถามพี่เขา
นี่อันนี้แม่ บอกว่าแม่เคยกินอันนี้ปลาไทกินะคะรุ่นโบราณ ที่กินไม่เป็น
สาหร่าย
ที่มึงซื้อไปก็คือมึงนะ
สาหร่าย
คนอื่นเขาเอาไปขายอันเล็กมึงซื้ออะ
เป็นนางเงือกไงเดี๋ยวหนูมีหางนางเงือกใช่ไหมหนูก็จะเอาอันนี้เป็นสาหร่ายเพราะน้องฟิวเป็นเงือกใช่ไหมก็ต้องกินสาหร่ายต้องเอาไปเผื่อ
กินจนฟันผุเลยอะเมื่อก่อนที่แบบโอ้โห แต่ตอนนี้ดัดฟันจะกินให้ฟันผุอีกก็ไม่ใช่เนาะวางไว้ก่อน
พี่แป๊บนึงนะ
ขนมรุ่นฟิล์มคือแบบเมื่อก่อน2 บาทปะอันละ2 บาทตอนฟิล์มอยู่กำแพงเพชรอะฟิล์มเด็กต่างจังหวัดไงกินบ่อย อันนี้ของน้องฟิวหมึกล่องหน ขนมลูกอม นี่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนหลอดเหมือนยาสีฟันใช่ไหมแต่ว่าเป็นช็อกโกแลตเมื่อก่อนฟิล์มขายน้ำกับพ่อไงขอพ่อจอดแล้วซื้อตลอด5 บาท5 บาท จำได้
ฮะ
อันนี้แบบลูกอมเปรี้ยวลูกอมเปรี้ยวที่โรงเรียนน้องฟิวก็มีแต่น้องฟิวชอบมากพออมไปนานๆปุ๊บเขาก็จะหวาน อุ้ย
อันนี้คล้ายๆบุหรี่นะ
ใช่หมากฝรั่งรสมิ้นท์กินบ่อยเมื่อก่อนใช่เป็นแท่งบุหรี่
ใช่ไหม
ไอ้นี่ไงที่เหมือน
แม่เคยกินอะไรมั่งแม่ทันไหมเกิดทันไหมแม่เนี่ย
แม่นี่
<laughs>
แม่เอานะ
ทันทุกอย่าง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็เคย
เออพ่อก็ทัน
แม่
ทำไมพ่อไม่ทันนะ
เคยไหม
ทันดิ ฟันหมดปากไว้นี่แหละมั้ง <laughs> พ่อจำได้เลยนะ หมากฝรั่งนกแก้วนั่นแหละ
ใช่
เล่นพ่อซะจี๊ดเลยเนี่ย
ได้ใส่ตะกร้าได้ พรุ่งนี้จะมีรางวัลใหญ่ที่ไม่ใช่10 บาทอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้รางวัลใหญ่เนี่ยก็จะได้ขนมนะอยู่แล้วเป็นฉลาก อันเดียวนะ ค่ะ
ได้อุ้ย
เขาบอกว่าอะไรนะน้องฟิว
เนี่ย
เป็นเหมือนจับฉลากครับ ได้ปอแปะค่ะ ได้รสส้ม
อ๋อได้นี้แล้วลูก
อ๋อสุ่ม
ใช่ค่ะ ใช่สุ่มมันก็จะมีพวกแบบเกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย10
กี่บาทครับ
บาทครับ ก็มีลูกอมอมยิ้มยักษ์มีทุกอย่างในนี้หมดเลย
อันนี้ 10 บาทใช่ไหมครับ
โอเคได้เลยครับ
อุ้ย ได้ขนมป๊อปแป๊ะและส้มแล้วพี่อยากได้โปเกมอน
ปอแปะใส่ในปาก
โอ้โหเต็มบ้านเลยลูกเอ๋ย
ไม่ แล้ววันนี้นะคะฟิล์มฟิวก็ได้ของเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งขนมโบราณแล้วก็ของเล่นโบราณเลยนะ
ค่ะ
นี่
อันนี้แบบโบราณโบราณมาก
อันนี้โอ้ยพี่โตแล้วนะพี่ก็เพิ่งเห็นอ่ะ เดี๋ยวเอาไปรีวิวกันต่อนะคะ
ค่ะอันนี้เราก็อยากเล่น
เสื้อเลอะแน่นอน
เจาะหมดแล้ว
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มฟิวก็ได้ของไปเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอากลับไปรีวิวกันนะคะ
ค่ะ
นี่ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย